สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็มาเจอกันนะ เอาเหรียญ นะ ครูบาอาจารย์สาย วิปัสสนานะครับ นี่น่าจะเป็น ลูกศิษย์ท่าน นะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าพระครู สังฆกิจนะ สังฆกิจนะครับ เหรียญนี้เนี่ยนะครับ น่าจะ ถ้าดูจาก ข้อมูลแล้วเนี่ยนะ เขาเรียกว่าเหรียญบริบาล แต่ว่าน่าจะเป็นรุ่นสองของท่าน นะครับ ท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับ เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เหรียญของท่านรุ่นแรกนะครับ หน้าตาก็จะออกในแนวเนี้ยนะเป็นลมดำ แล้วก็ลมน้ำตาลเหมือนกัน นะ แต่รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นสอง นะครับ รุ่นสอง นะแต่ทรงเหรียญหรือว่าลักษณะกายภาพของเหรียญเนี่ยคล้ายกัน คล้ายกัน นะครับ คล้ายกัน แต่ว่าหน้าตาของหลวงพ่อเนี่ย นะ ก็จะ แตกต่างกันนิดนึง นะเพื่อน นะครับ พระครูบริบาลสังฆกิจเนี่ยนะครับ นะ หรือหลวงปู่อุ่นเนี่ยนะ ท่านเป็นพระนะครับเขาเรียกว่า นะเป็นพระ สายวิปัสสนานะเป็นลูกศิษย์ของหลวงนะครับหลวงปู่ฟั่นอาจารโล แล้วก็ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นอะไรพวกนี้ ถึงจะเป็นรุ่นสองนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็คงหายากแล้วล่ะนะมันไม่มีคงจะไม่มีให้เห็นบ่อยๆ นะครับ คงจะไม่มีให้เห็นบ่อยๆแล้วเพราะว่าการจัดสร้างด้วยจำนวนที่ไม่มากนักนะไม่มากนัก นะครับ มันก็เลยทำให้ว่า นะ มันก็เลย หายากนะ เลยหายาก หลวงปู่อ่อนตาหรือหลวงปู่อ่อนไม่ใช่หลวงปู่อ่อนตาหลวงปู่อุ่นเนี่ยนะครับอุตตโมเนี่ยนะ ตามข้อมูลที่พอที่จะ เล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ก็คือว่า ท่านเป็นลูกศิษย์นะครับเป็นลูกศิษย์เอกเลยนะเขาเรียกศิษย์เอกก็คืออะไรศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบใกล้ชิดหลวงปู่มั่นน่ะนะได้ นะครับ เป็นศิษย์เอกก็คือศิษย์ใกล้ชิดน่ะศิษย์เอกคำว่าศิษย์เอกเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่า มันต้องมีความใกล้ชิดแล้วก็หลวงปู่มั่นก็มีความแบบว่าไว้เนื้อเชื่อใจอะนะครับ ซึ่งหลวงปู่มั่นท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดกันหลายคนหลายองค์หลายองค์นะไม่ใช่ว่าบอกว่าเหลง พอหลวงปู่อ่อนแล้วบอกว่าหลวงปู่อ่อนนี่นะหลวงปู่อุ่นเนี่ย สนิทอยู่องค์เดียวไม่ใช่ ในสายวิปัสสนาเนี่ยเวลาหลวงปู่มั่นท่านจะไปธุดงค์วัดที่ไหนเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆองค์เนี่ยนะครับนะหลวงตามหาบัวอย่างเงี้ยนะ หรือหลวงพ่อที่แบบว่าสายอีสานน่ะหลวงพ่อผางอะไรพวกนี้ ก็มีการเดินนะครับไปกับหลวงปู่มั่นเนี่ยนะครับหลายที่หลายท้องที่หลายที่ที่นะ แต่ว่าพระที่มีความ นะสนิทหรือว่ามีความใกล้ชิดท่านก็คือหลวงปู่อุ่นนี่แหละ องค์หนึ่ง หลวงปู่อุ่นเนี่ยองค์หนึ่ง หลวงปู่อุ่นอีกองค์หนึ่งที่ ใกล้ชิดและก็เป็นพระที่นะครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านเป็นผู้ที่แบบว่า นะ สอน อบรมนะครับ เป็นเกจิที่แบบว่า นะอบรมสั่งสอนลูกศิษย์รุ่นหารุ่นหลังๆมาอย่างหลวงปู่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่อ่อนอุ่นเนี่ย ก็ได้รับการอบรมสั่งสอนมานะ เหรียญรุ่นแรกของท่านนะวันนี้เรามาพูดถึงเหรียญรุ่นแรกของท่านกัน นะพระครูบริบาลนะ เหรียญรุ่นแรกของท่านก็ นะ ตอนนี้ว่าไปถึงราคาก็ผมว่าก็เป็นหลักหมื่นขึ้นแล้วนะหลักหมื่นขึ้นนะแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสองนี่ก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่ บล็อกพิมพ์หรือแม่พิมพ์เนี่ยนะ เป็นทรงเดียวกันเลยนะทรงเดียวกันเหมือนเหรียญดอกจิกท่านจะสังเกตได้นะเพื่อนๆจะสังเกตว่า ถ้าพระสายวิปัสสนานะสายของปู่มั่นเนี่ยนะเวลาทำเหรียญออกมาโดยเฉพาะเหรียญหลวงปู่มั่นของท่านเนี่ยนะครับเหรียญปู่มั่นปู่เสาเนี่ย ก็จะเป็นเหรียญประเภทดอกจิกดอกจิกเนี่ยเขาเรียกว่าดอกจิก หลวงปู่อุ่นก็เหมือนกันนะครับเนี่ยรุ่นนี้ก็มาเป็นดอกจิกเหมือนกัน คล้ายๆกันอ่ะ แต่ละ นะวันนี้เรามาโฟกัสในเรื่องของเหรียญปู่อุ่นกัน หลวงปู่อุ่นนั่นก็คือ ศิษย์เอกนะเป็นศิษย์เอกคำว่าศิษย์เอกที่คุยกันเมื่อตอนต้นคลิปแบบว่า มันจะต้องมีความใกล้ชิด มันต้องมีความสนิทสนม นะ ฉะนั้นแล้วกระแสจิตต่างๆเนี่ย ที่หลวงปู่มั่นได้อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะครับอย่างหลวงปู่อุ่นเนี่ย ย่อมแสดงว่าอะไรย่อมแสดงว่าท่านก็เป็นพระที่แบบว่า มีกระแสจิตมีพลังจิตที่สูงมาก องค์หนึ่ง ถูกไหม ถูกไหมครับ เมื่อเป็นพระที่มีกระแสจิตนะ ที่สูงสูงแล้วเนี่ย เวลาเนี่ยนะครับเวลาสร้างพระเวลาทำวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย วัตถุมงคลประเภทนั้นๆเนี่ยนะ รุ่นนั้นๆก็จะต้องมีอะไรมีความศักดิ์สิทธิ์มีความเข้มขลัง จำผมคำไว้นะครับพระใดที่มีพลังจิตสูงๆนะ แค่ท่านเพ่งแค่ท่านส่งกระแสจิตลงไปในวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตให้เนี่ย ย่อมแสดงถึงอะไรย่อมแสดงถึงพุทธคุณย่อมแสดงถึง นะ ความศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่อันตาหลวงปู่อุ่น นะหลวงปู่อุ่นนั่นก็คืออะไรก็คือศิษย์เอกที่ผมบอกคำว่าศิษย์เอกก็คือเวลามีอะไรเนี่ยมันก็จะต้อง นะหลวงพ่อหลวงปู่มั่นนั่นก็จะต้องแบบเฮ้ย ให้การอบรมสั่งสอนให้ถ่ายทอดวิสรรพวิชาต่างๆที่ท่านมีหรือว่าอะไรที่ดีๆเนี่ยให้กับลูกศิษย์เนี่ยใกล้ชิดน่ะ มาก นะ เมื่อไหร่ที่เป็นศิษย์เอกเมื่อไหร่เป็นศิษย์คนสนิทเนี่ย การถ่ายทอดวิทยาคมหรือการอบรมสั่งสอนต่างๆก็ย่อมดีกว่ารุ่นที่มันไม่ได้ใกล้ชิดอ่ะเอาว่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งหลวงปู่อุ่นท่านก็นะอุตตโมท่านก็ได้รับ นะการอบรมสั่งสอนในการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆหรือ กับพลังจิตต่างๆหรือการทำวิปัสสนาต่างๆจากหลวงปู่มั่นเนี่ยโอ้โหก็ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยอ่ะ นะแล้วท่านก็ยังเอามาถ่ายทอดกับลูกศิษย์ของท่านอย่างหลวงปู่ผ่านอะไรพวกนี้นะหลายๆลูกศิษย์ที่เอามาเรียนต่อ ที่มารับการอบรมสั่งสอนเรื่องการถ่ายทอด ในเรื่องการทำวิปัสสนาหรือการ นะทำสมาธิต่างๆนะ กับหลวงปู่อุ่นเนี่ยมากมาย มากมายนะเพื่อนๆนะครับจำไว้นะ พระที่ได้รับการวิชาการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์ของท่านแล้วเนี่ยนะและท่านก็ได้พลังจิตที่แข็งๆที่เก่งๆเนี่ย เวลาท่านมาทำวัตถุมงคลของท่านนะครับก็จะมีความเข้มขลัง มีความ เขาเรียกว่าอะไรมีความศักดิ์สิทธิ์นะก็อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับถึงจะเป็นรุ่นสอง รุ่นแรกรุ่นสองแต่ท่านยังทันตัวหลวงพ่อทันอยู่ ก็ย่อมแสดงถึงพุทธคุณ อันโดดเด่นแน่นอนนะเพื่อนๆดูเดี๋ยวดูเหรียญกันสภาพเหรียญอย่างนี้ที่ผมบอกเนี่ย มีพุทธคุณแล้ว นะ ความสวยงามถ้าเพื่อจะเล่นสะสมจะเพื่อเก็บออมเก็บรักษาไว้เนี่ยนะครับหรือว่า สะสมเนี่ย ความสวยงามความสมบูรณ์ของเหรียญความสมบูรณ์ของวัตถุมงคลนั้นๆเนี่ยจะต้องสวยจะต้องสมบูรณ์เห็นไหมครับ เห็นไหมครับสวยไหมสวยไหมเพื่อนดูดิคมนะสวยเรียบร้อยงานดีมากเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆก็ดูอย่างเงี้ยเก็บเห็นไหมครับเนี่ย นะ คล้ายกันกับเหรียญรุ่นแรก นะเห็นไหมครับเพื่อนดูดิ ดูดิ ผมอยากจะให้ดูความสวยงามผมอยากให้ดูความคมชัดเห็นไหมครับเห็นไหมเพื่อนตะแคงดูกับแสงเห็นไหมครับเนี่ย สวยมากอ่ะ เป็นการออกแบบที่ดีนะเป็นออกแบบที่ได้ดีไหมครับหูปริ้นๆอย่างเงี้ยฮะขอบปริ้นๆขีดนี่คือลักษณะของการเขาเรียกว่า จุดเบื้องต้นของสังเกตพระปั๊มความคมชัดเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยแน่นอนเลยเพื่อนบางทีเนี่ยผมว่าอาจจะฟันตรง 100% ว่าคือเหรียญแท้ 100% เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนดูดิดูความคมชัด ตะแคงดูนะครับเห็นไหมครับดูตามแสงไฟตะแคงพระสวยๆดีๆอย่างนี้ นะ หายากแล้วเพื่อนหายากแล้ว นะ รุ่นหนึ่งไม่ต้องว่าถึงเอามารุ่นที่สองของท่านถ้ายังมีให้เห็นอยู่เพื่อนสวยๆอย่างนี้ให้เก็บนะครับให้นิมนต์ท่านกลับวัดท่านกลับบ้าน นะ คนสกลนครคนอากาศอำนวย นะครับ ถ้าเจอเหรียญอย่างนี้สภาพอย่างนี้ที่ไหนเพื่อนเก็บกลับบ้านนะโอเควันนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ